นายกสมาคมอุตสาหกรรมเยอรมนีระบุแบรนด์เยอรมันจะหาโอกาสในตลาดจีน นายกสมาคมอุตสาหกรรมรถยนต์เยอรมันหรือ VDA กล่าวในงานมอเตอร์โชว์ปักกิ่งที่เพิ่งสิ้นสุดลงว่าวิสาหกิจรถยนต์ของเยอรมันหวังว่าจะมีส่วนร่วมในตลาดจีนที่กำลังพัฒนาอย่างคึกคักและหวังจะเสริมสร้างความร่วมมือทางอุตสาหกรรมให้มากยิ่งขึ้นระหว่างวันที่ 25 เมษายนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมงานมอเตอร์โชว์ปักกิ่งเป็นการแสดงรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของจีนที่จัดขึ้นในกรุงปักกิ่งโดยนายกสมาคมอุตสาหกรรมของเยอรมันเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งแรก
Automobilhersteller haben im letzten Jahr rund 3,7 Millionen Autos hier verkauft. Unser Ziel ist es natürlich, den Markthochlauf hier in China engagiert zu begleiten und unsere Kundinnen und Kunden auch in China mit guten Modellen zu überzeugen.
เขาแสดง ความไม่เห็นด้วยในด้านการผูกขาดอุตสาหกรรม รถยนต์ โดยเน้น ว่า ต้องเพิ่ม บรรยากาศทางการค้า ที่เปิดกว้างและเป็นแบบโลกาภิวัตน์มากยิ่งขึ้นเพื่อส่งเสริมการพัฒนาของอุตสาหกรรมในด้านนี้เขายังกล่าวด้วยว่าพวกเราต้องการตลาดที่เป็นแบบโลกาภิวัตน์ไม่ควรเพิ่มการชดเชยรายใหม่แต่ควรเน้นการยกเลิกการชดเชยและการทำลายกำแพงทางการค้าวิธีการเช่นนี้มีความเหมาะสมกับทั้งยุโรปและจีนรวมถึงการเพิ่มด่านศุลกากรใหม่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์